คลิปนี้แพรจะพามาทำวิธีการที่เราจะสามารถไดคัตภาพพื้นหลังออกไปแบบง่ายๆ โดยที่เราจะตกแต่งภาพนั้นจากมือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็ไปโหลดแอป photoroom มาก่อนนะคะ แอปจะมีหน้าตาแบบนี้ พอได้แอปมาแล้วนะคะ ก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะคะ พอเข้าแอปเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเริ่มต้นจากภาพถ่ายค่ะ แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการจะไดคัทพื้นหลังออกไปนะคะ แพรขอเลือกรูปนี้ละกัน อ่าพอได้รูปมาแล้วนะคะ แอปจะทำการไดคัทพื้นหลังให้เราแบบเร็วมากภายใน สาม วินาทีเลยนะคะ ทั้งนี้นะเราก็สามารถเลือกเป็นภาพอื่นได้ แบบที่ใจเราชอบได้เลยนะคะ แอปนี้มีลูกเล่นที่แบบเยอะมากทุกคนอยากจะแนะนำให้ทุกคนแบบโหลดเก็บไว้ที่โทรศัพท์นะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบสะดวกมากๆเลยเวลาตกแต่งรูปนะคะ อย่างภาพนี้นะคะ แพรต้องการที่จะไดคัทพื้นหลังใช่ไหม ให้เราไปเลือกตรงคลาสสิกนะคะ เป็นช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับขนาดที่เราต้องการได้เลย พอได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกได้เลย ตรงบันทึกก็จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้อ่าเสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราจะไปดูค่ะว่าในอัลบั้มรูปของเรานั้น จะเป็นภาพแบบนี้ไหมอ่าจะเป็นลายน้ำให้เราไหมอันนี้เข้าไปดูที่รูปภาพนะคะ แล้วก็กดเข้าไปมันก็จะเป็นภาพพื้นหลังที่เป็นสีดำแบบนี้ เดี๋ยวเราไปตกแต่งภาพกันค่ะผ่าน Facebook นะคะ โหลดแอป Facebook ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปเลือกภาพสมมติว่าถ้าเป็นรีวิวใช่ไหมรีวิวการซื้อขายอะไรแบบนี้ถ้าเราอยากจะทำให้ภาพนั้นที่เราสื่อออกไปมีมิติมากขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่แบบมีลูกเล่นมากขึ้น เราก็ไปกดตรงที่เขาให้เพิ่มลูกเล่นของ Facebook นะคะ ตรงนี้กดขึ้นมาแล้วก็ไปเพิ่มรูปภาพกันเลย เพิ่มรูปภาพที่แพรทำมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมมันก็จะเป็นแต่พื้นหลังก็จะไม่มีละ มันก็จะเป็นภาพลายน้ำของแพรออกมาเลยนะคะ เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ยุคใหม่เราก็ต้องเพิ่มลูกเล่นให้กับรูปภาพของเราเห็นไหมล่ะคะ เท่านี้ภาพของเราก็จะดูน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น คลิปหน้าแพรจะสอนวิธีการทำรูปโปรไฟล์เก๋ๆจากแอป photoroom นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยแชร์ให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าเพื่อนๆของคุณที่กำลังเริ่มต้นในการทำออนไลน์อยู่ เพื่อให้ทุกคนไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ แพรฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ